เมื่อจิตใจโอบอ้อมอารีเมตตาปราณี เหมือนกับสร้างห้องหับที่ใหญ่โตให้ใจตนเองอยู่ ย่อมสะดวกสบายไร้ความขัดข้องใจ จิตใจกว้างขวาง ย่อมทำให้ผ่องใสเบิกบาน เมตตาปราณีย่อมทำให้มองโลกอย่างเป็นสุข จิตคิดช่วยเหลือเกื้อกูล ย่อมเกิดปิติจากกุศล คิดจะเอาเลยไม่ได้อะไร คิดจะให้เลยได้ทุกอย่าง เมื่อคิดจะเอานั้น จิตหิวโหยกระหาย ย่อมกระวนกระวายไม่เป็นสุข เมื่อไม่มีความสุข ก็เหมือนกับสูญเสียทุกอย่าง เมื่อคิดจะให้นั้น จิตเบิกบานผ่องใสด้วยเมตตาปราณี ย่อมอิ่มเอิบด้วยพลังใจแห่งความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อมีความสุข ก็เหมือนกับได้รับทุกอย่าง ถ้าได้อะไรแล้วไม่ลงเอยที่ความสุข ก็เหมือนไม่ได้ จิตคิดเอานั้นหิวโหยกระหาย จิตคิดให้นั้นร่มเย็นเป็นสุข
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม